สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับในช่วงของรายการสุดยอดแดนสยามนะครับที่ออกฟรีทีวีทั้งสามช่องวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเชียงแสนครับซึ่งมีพื้นที่ติดกับลำแม่น้ำโขงและวันนี้ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ก็ได้จัดงานถนนคนเดินแล้วก็งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศสินค้าโอท็อปนะครับ แถวๆนี้เราต้อง มาเจอเจอกับทางท่านผู้นำก่อนครับท่านพลพจน์มานะมนตรีกุลซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนเดี๋ยวผมพาท่านไปพบกับท่านนะครับครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับก็นี่คือท่านพลภพมานะมนตรีกุลครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนนะครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ พวกเราได้เจอกันก่อนอื่นก็ต้องขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็ต้องขออวยพรให้พวกเรามีความสุขความเจริญยิ่งๆนะครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่อำเภอเชียงแสนนะครับวันนี้เราจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณดินแดนสามแผ่นดิน ริมน้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนนะครับวันนี้เราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเป็นการเฉลิมฉลองร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนภาคกลางในส่วนกลางหรือว่าส่วนอำเภอเชียงแสนของเรานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้มีงานสินค้าโอท็อปนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็มีลานอาหารของกลุ่มแม่บ้านนะครับเพื่อมาเป็นการโปรโมทเมืองเชียงแสนซึ่งต่อไปเนี่ยเราถือว่าวันนี้เมืองเชียงแสนของเราเนี่ยเป็นเมืองที่เปิดกว้างต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะได้เข้ามาเยี่ยมชมเมืองเชียงแสนของเรานะครับอย่างน้อยเรามีบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงซึ่งตอนนี้เราด้านทินกรกับผมได้อยู่ริมน้ำโขงคงเห็นวิวบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศสวยครับ
สวยนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยววันนี้เนี่ยเข้ามามากมายนะครับและเรายังเป็นดินแดนที่ติดกับสามเหลี่ยมทองคำนะครับซึ่งพวกท่านทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับในนามสามเหลี่ยมทองคำซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยอำเภอเชียงแสนของเราเป็นเมืองวัฒนธรรมนะครับโบราณสถานซึ่งเราอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนของที่อยากจะมาเยี่ยมชมจังหวัดเชียงรายแล้วตรงมาที่อำเภอเชียงแสนนะครับมาดูวิวบรรยากาศดูวิถีชุมชนดูวิถีชาวบ้านแล้วก็ดูโบราณสถานของเมืองเชียงแสนด้วยครับ
ครับท่านผมผมเห็นรถรถรถรางครับต้องเสียค่าใช้จ่ายไหม
อ๋อสำหรับรถไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นรถนำเที่ยวของเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนของเราเนี่ยเราบริการฟรีนะครับติดต่อมาที่เทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนได้นะครับ ก็เราก็ยินดีที่จะรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าเราจะจอดบริการนักท่องเที่ยวที่ศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวทุกวันนะครับก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับมาเที่ยวที่ไหนบ้าง
อ๋อก็เที่ยวในเมืองเชียงแสนนะครับพื้นที่ของอำเภอเชียงแสนของเราหรือเทศบาลเชียงแสนของเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่ สองจุดสองหก ตารางกิโลเมตร เรามีอยู่วัดโบราณสถานเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก วัด นะครับเราก็จะนำพาไปเที่ยววัดที่สำคัญต่างๆในในเขตอำเภอเชียงแสนของเราครับบริการฟรีครับสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับผมขอบคุณท่านครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่คือ รถไฟฟ้าครับของเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนนะครับซึ่งจะพา นักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็บริการฟรีครับให้เที่ยวชมเมืองเชียงแสนนะครับถ้า ทุกทุกท่านมีโอกาสได้มาเมืองเชียงแสนจะได้นั่งรถคันนี้ครับ ฟรีนะครับโดยเฉพาะคุณพี่ชื่ออะไร
สมพงษ์นุเวครับ
ครับสมพงษ์นุเวเป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะของเทศบาลจะเป็นผู้ขับพาเที่ยวนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะนำผู้ชมไปเที่ยวชม ในเขตตัวเมืองเชียงแสนก่อนนะครับเพราะว่าเชียงแสนนั้นเป็นเมืองเก่าโบราณโบราณมากเลยทีเดียวนะครับเราไปชมบรรยากาศตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา ส่งท้ายปีเก่า สวัสดีปีใหม่นะครับสามแผ่นดินนะที่ริมน้ำโขงนะครับเทศบาล เวียงเชียงแสนนะครับโดยท่านนายกพลภพนะฮะแล้วก็ท่านนายอำเภอเชียงแสนก็คือท่านนายอำเภอเสริมศักดิ์ศรีสันนะครับซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับงานยิ่งใหญ่มากและ เชื่อว่าในประเทศไทยคงไม่มีที่ไหนสำหรับเขาดาวสามแผ่นดินนะฮะ อย่างน้อยนะครับก็มีสินค้าที่เป็นโอท็อปซึ่งอยากจะ เรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบนะครับว่าสินค้าโอท็อปที่มีอยู่ในเชียงแสนนั้นมีอยู่มากมายที่มีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผ้าไหมนะผ้าไหมโบราณซึ่ง พี่น้องประชาชนชาวเชียงแสนก็ได้ ดำเนินการจัดทำกันขึ้นมานะครับแล้วก็มีจำหน่ายนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นที่วัดพระธาตุผาเงาใช่ไหมครับคุณจี๊บครับ
ผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะก็มาจากประเทศจีนหมดเลยนะคะราคาถูกนะคะคือมาถึงเชียงแสนแล้วไม่ต้องไปแม่สายก็ได้ค่ะตรงนี้มีหมดเลยค่ะ
อาจจะลงจะลงเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าอะไรมีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวชมร้านตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสินค้าที่มีจำหน่ายตรงนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งเป็นสินค้าจากประเทศจีนก็ไม่แตกต่างจากแม่สายครับไปเดี๋ยวครับ ครับที่ ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเกิดเราไปที่แม่สายก็จะมีแบบนี้แต่ว่าที่ไม่เหมือนนะครับก็คือที่นี่เขาจะมีชานะครับมีชาจำหน่าย ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับหลายประเภทหลายอย่างราคาก็ไม่แพงนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีขนมนะฮะซึ่งก็ใครจะซื้อไปฝากเด็กๆน้องๆลูกๆหลานๆก็สามารถซื้อหาได้นะครับราคาก็ไม่แตกต่างกันเช่นกันนะครับ
ก็เป็นผลไม้เมืองจีนนะคะก็เป็นพวกแอปเปิลสาลี่เป็นทับทิมบัวหิมะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะริมโขงข้างนรขหมู่สองเวียงเหนือนะคะ ถัดถัดจากศูนย์อาหารไปนะคะก็จะเป็นลานกิจกรรมในที่ตรงนี้นะคะเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนจะใช้เป็น จุดทำกิจกรรมต่างๆของเทศบาลนะคะอย่างตอนนี้นี่ก็จะมีทุกวันศุกร์นะคะจะมีกาดแรงริมโขงนะคะมีการประกวดร้องเพลงมีกาดแรงริมโขงก็ทุกชุมชนจะมาร่วมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมค่ะอันนี้คือด้านในกำแพงเมืองนะคะเรากำลังจะออกไปสู่ด้านนอกกำแพงเมือง เราจะเห็นลักษณะของคูเมืองนะคะก็คือคูน้ำนะคะขนาบคู่กันไปตลอดแนวค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะคือทั้งทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกนะคะด้านนี้คือทิศตะวันตกนะคะ วัดป่าสักนะคะคือวัดที่สร้างโดยพญาแสนภูนะคะสร้างไว้เพื่อเก็บ พระบรมสารีริกธาตุกระดูกตาตุ่มด้านขวาของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งมีผู้นำมาถวายในขณะนั้นนะคะมาจากประเทศอินเดียที่บริเวณแห่งนี้นะคะก็คือบริเวณของวัดป่าสักนะคะ มีความสำคัญในอดีตก็คือเป็นจุดที่เจริญที่สุดนะคะตรงนี้จะเป็นที่ทำมาค้าขายของคนในสมัยอดีตตรงแถบบริเวณนี้นะคะในสมัยอดีตมีชาวบ้าน มาทำกินอยู่ในนี้ร่วมห้าร้อยครัวเรือนค่ะ และในปัจจุบันนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นไฮไลท์ของเชียงแสนเป็นสถานที่ที่สวยมากค่ะ และที่เราจะใช้เป็นที่จัด งานนะคะแสงสีเสียงนะคะเดี๋ยวสักประมาณช่วงวันที่หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะของทุกปีเราจะมีนิทรรศการพระดีและของดีเมืองเชียงแสนปีนี้จัดเป็นครั้งที่สองนะคะหน้าที่ตรงนี้จะถูกจัดจำลองให้เป็น สถานที่จัดงานแสดงแสงสีเสียงสามวันสามคืนค่ะ เข้าไปในเขตประตูเมืองแล้วนะเจ้า ศาลเจ้าพ่อประตูป่าสักนะคะเป็นศาลเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจคนเชียงแสนนะคะมาช้านานในอดีตนะคะเราจะปิดถนนเส้นนี้ไม่ให้รถสัญจรผ่านไปมานะคะ เพราะว่า คนเชียงแสนนะคะก็ยังเชื่อว่าดวงพระวิญญาณของผู้สร้างเมืองเชียงแสนก็ยังคงสิงสถิตอยู่ที่ณตรงณที่ตรงนี้นะคะ
รายครับ
ค่ะดิฉันสนธยาสุตวงศ์นะคะเป็นพนักงานของเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนค่ะ
ครับก็เลือกได้ถูกคู่นะฮะสำหรับงานนี้ <laughs> ยืนใกล้กันไม่ได้เลยนะครับไฟช็อตครับ
มัน spark ตลอดเลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับกับกิจกรรมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามแผ่นดินณริมโขงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่งานงานนี้นะครับ
ค่ะ
โดยท่าน
แม่งานค่ะ
ครับ
แม่งานเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจาก
ครับ
ท่านนายอำเภอเชียงแสนนะคะท่านเสริมศักดิ์ศรีสันนะคะแล้วก็ท่านพลภพมานะมนตรีกุลนายกเทศมนตรีของตำบลเวียงเชียงแสนนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่แน่นอน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่งานสองท่านนะคะ
ครับ ครับ และในโอกาสนี้นะครับในโอกาสที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
ค่ะ
น้องจี๊ดอยากจะบอกกล่าวอะไรถึงท่านแขกผู้มีเกียรติบ้าง
อยากจะบอกว่าวันนี้เชียงแสนได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ ครับ
เป็นอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกข่าวก่อนวันงานลอยกระทงยังจำได้นะคะว่าเรามีท่านผู้ว่าที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ฮะ ถูกต้องนะไม่ผิดนะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุเมธแสงนิ่มนวลนะคะ
ครับ
ได้มาเป็นประธานในการเปิดงาน มหกรรมนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สุดชายแดนริมโขงเมืองเชียงแสนค่ะ
ครับ โอ้แน่นอนนะครับเทศมนตรี
ตำบลเวียงเชียงแสนนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านพลภพมานะมนตรีกุลค่ะ
ครับ ได้กล่าวต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ท่านประธานในพิธีด้วยครับขอเรียนเชิญครับมาแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนายกตีของเราด้วยค่ะ
ครับ ครับขอเรียนเชิญนายกตีได้กล่าวต้อนรับนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกนะคะกล่าวทักทายแขกผู้มีเกียรติในงานค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านนายอำเภอเชียงแสน นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติ นักท่องเที่ยวทุกท่านแต่วันนี้ดีใจนะครับที่ท่านผู้ว่าได้มาเป็นประธานให้กับ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามแผ่นดินณริมโขงที่เชียงแสนในวันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลเชียงแสนรู้สึกยินดีนะครับที่ท่านได้มาเป็นประธานแล้วก็เรา จัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามนะครับจัดมาสามปีแล้วนะครับเขาดาวสามแผ่นดินนะครับซึ่งในการจัดงานเนี่ยพวกเราคิดว่า เมืองเชียงแสนเป็นเมือง แดนอารยธรรมโบราณสถานนะครับซึ่งน่าจะมีส่วน เฉลิมฉลองในการส่งท้ายปีเก่า ซึ่งเป็นงานของสากลนะครับเป็นงานของที่ทั่วโลกเขาจัดกันซึ่งตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็อยากจะเป็นการ เปิดเมืองให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักเมืองเชียงแสนได้มากขึ้นนะครับว่าเชียงแสนเรามีอะไรดีๆที่จะนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวในพื้นบ้านเดียวกันได้รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานในวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาซึ่งจะเป็นการเฉลิมฉลองพร้อมกัน ในส่วนของเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนของเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่นิดหน่อยนะครับ สองจุดสองหก ตารางกิโลเมตรแต่โบราณสถานซึ่งเป็นวัดเก่าโบราณเนี่ยเรามีถึงเจ็ดสิบหกวัดที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราพยายามบูรณะนะครับร่วมกับกรมศิลปากรที่แปดจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นทุนทุนหนึ่งของเมืองเชียงแสนที่จะเสนอแนะให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านทุกคนได้เข้ามาชมมาดูงานหรือว่ามาดูเมืองเชียงแสนของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับแล้วก็งานเนี่ยนะครับที่จัดขึ้นมาเนี่ยด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของท่านนายอำเภอเสริมศักดิ์ศรีสันนายอำเภอคนหนุ่มไฟแรงซึ่งถือว่าเป็นโชคดีของคนอำเภอเชียงแสนทุกคนที่ได้ท่านนายอำเภอท่านนี้มาดูแลบ้านเมืองของเรานะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างมากนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียง เชียงแสนนะครับ ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ ท่านสนิทนะครับ
ค่ะขอเชิญนะคะขอเรียนเชิญท่านสนิทสว่างเนตรนะคะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านสุเมธแสงนิ่มนวลที่เคารพ กับผมนายพลภพมานะมนตรีกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนและผู้เข้าร่วมงานขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหนือสุดแดนสยามสามแผ่นดินที่ริมโขงณอำเภอเชียงแสนในวันนี้ อำเภอเชียงแสนเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดเชียงราย และเป็นหนึ่งในเมืองโบราณสถานที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญและมีลักษณะทางกายภาพของเมืองโบราณที่สมบูรณ์มากที่สุดเมืองหนึ่งในภาคเหนือตอนบน ปัจจุบันอำเภอเชียงแสนมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเมืองเชียงแสนจึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายและของประเทศไทยทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเมืองเชียงแสนเป็นจำนวนมากจากสภาพที่ตั้งและมีโบราณสถานที่มีคุณค่ามีทัศนียภาพริมโขงเป็นต้นทุนในด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนและอำเภอเชียงแสนได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวจึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเชียงแสนและจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นเมืองโบราณสถานและโบราณวัตถุ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของวิสาหกิจชุมชน โอท็อป และ เอส เอ็ม อี และส่งเสริมภูมิปัญญาของประชาชนในท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรมให้มีการอนุรักษ์และคงอยู่สืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหนือสุดสยามสามแผ่นดินณริมโขงณบัดนี้ครับ
ท่านนายอำเภอเชียงแสน ท่านเสริมศักดิ์ศรีสัน ท่านนายกเทศมนตรีเวียงเชียงแสนท่านพลภพมานะมนตรีกุล และก็ท่านผู้มีเกียรติรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวเชียงแสนที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ผมได้มาเชียงแสน มีคนเขาบอกว่า ถ้าอยากจะฉลองปีใหม่ให้ชีวิตต่อไปข้างหน้า มีความรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความสุข แล้วก็มีวิถีชีวิตที่สูงสุด ต้องไปในจุดสูงสุดของจังหวัดเชียงราย ก็คือในจุดที่มีแม่น้ำโขงสูงที่สุดของประเทศไทย นั่นคืออำเภอเชียงแสน ผมก็เชื่อคนที่พูดคนนั้น ซึ่งคนนั้นก็อย่าให้เอ่ยชื่อเลย เดี๋ยวจะรู้ว่านายอำเภอเชียงแสน เป็นคนกล่าวไว้ พอผมเชื่อผมก็เลยตัดสินใจมาที่จุดนี้เป็นจุดแรก เพื่อเปิดงานฉลองเทศกาลปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เวียงเชียงแสนแห่งนี้ ที่นี่เนี่ยผู้คนคึกคัก เพราะนายอำเภอเขาคึกคัก นายกเทศมนตรีเขาคึกคัก ผู้ที่จะมีส่วนสนับสนุนอย่างเช่นเฮียกวงนี่ก็คึกคัก น้องเอ็ดดี้ของผมก็คึกคัก ช่วยกันเต็มไม้เต็มมือเพราะฉะนั้นงานที่เชียงแสนเนี่ยจึงคึกคักอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นผมก็อดไม่ได้ที่ต้องมาทุกครั้ง แล้วก็คืนนี้ขอเริ่มที่เวียงเชียงแสนขอเริ่มที่เชียงแสนเป็นจุดแรก แล้วก็จะไปเขาดาว นับถอยหลังที่หอนาฬิกาที่เทศบาลนครเชียงราย นี่ก็เป็นโปรแกรมของผมจากนั้นก็นอนตีหนึ่งแล้วตื่นหกโมงเช้ามาใส่บาตร แล้วก็ขอชื่นชมท่านนายอำเภอที่สนับสนุนกิจการนี้รวมทั้งผู้สนับสนุนคนอื่นๆไม่ว่าจะเฮียกวงไม่ว่าจะน้องเอ็ดดี้ หรือแม้แต่ดาราซึ่งวันนี้มาสองท่านด้วยกันผมก็เคยดูแต่ในทีวีในจอภาพยนตร์ก็เพิ่งมาเห็นตัวจริงโอ้โหหล่อสวยกว่าในทีวีนะ อ้าวจริงๆนะ เออในทีวียังดูเข้มๆแต่ว่าแหมนี่ดูสดใสมากเลยก็เป็นการฉลองปีใหม่ที่สดใสมากนะ สำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าก็คงจะมีความสุขกันโดยทั่วกัน ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้